สวัสดีครับเฮียกุครับ
สวัสดีครับ
ทั้งหมดนี่คือปุ๋ย
ครับ
ชีวภาพอย่างที่เฮียว่าเปล่าครับ
คือถ้าเป็นขยะ นำมาทำปุ๋ยครับ
เป็นขยะ
ครับผม
แต่ยังไม่ได้เป็นปุ๋ย
หายังฮะมันต้องผ่านวิธีการหมักไปก่อน
อ๋อ
ครับ
ขั้นตอนนี้ยุ่งยากไหมครับ
ไม่หรอกฮะง่ายง่ายมากเลยเพราะว่า
แล้วฮะ
ฮะเราก็เตรียมเศษขยะหรือวัชพืชของเรามาเนี่ยฮะ
ฮะ
เอามาสัก1 ต่อ 3 กิโลต่อน้ำตาล
ครับ
กากน้ำตาล1 กิโลน้ำ10 ลิตรก็มาหมัก ผสมไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
ทำไมถึงต้องเป็นเศษผักเศษพืชด้วยครับ
ก็เป็นเศษอาหารก็ได้
ฮะ
ยกเว้นพวกพลาสติกพวกขวดพวกแก้วพวกเหล็กอันนี้คงไม่ได้
หมายความว่าเป็นขยะที่ย่อยสลายได้
เป็นย่อยขยายสลายได้
ครับทีนี้น้ำตาลทำไมต้องมีน้ำตาลครับ
น้ำตาลอันนี้มันจะเป็นตัวอาหาร
อืมครับ
นะฮะ เป็นตัวอาหาร
ครับ
ให้กับจุลินทรีย์โบราณเราใบไม้ทับถมกันนานๆ
อืม
จะเกิดให้เกิดจุลินทรีย์ขึ้น
ครับ
แต่อันนี้เนื่องจากเราจะรอให้ถึงโบราณอีกคงไม่ไหว
อ่า
ฮะเราก็เลย ก็มีการเรียนรู้เรื่องการหมักการอะไรขึ้นมา
ครับ
เพื่อจะนำเศษวัชพืชเหล่านี้มาหมักแล้วก็คืนให้กับ ธรรมชาติไป
ไหนลองเปิดดูหน่อยได้ไหมครับว่า
อ๋อได้ฮะ
ข้างในนี้จะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับได้อันนี้เราได้มาจากเศษวัชพืชเศษผักนะฮะ
อ๋อครับ
อันนี้ฮะ
โอ้นี่มีอะไรบ้างครับเนี่ยเห็นหมักไว้
อันนี้เป็นเศษ หัวผักกาดนะยังเป็นหัวอยู่ฮะ
ครับ อ๋อนี่
ถ้าเราสับแหลกๆก็จะย่อยเร็วถ้าเราสับ หยาบๆก็จะย่อยช้านะฮะอันนี้จะเป็นน้ำนะ
ครับ อ๋อ
ฮะอันนี้
นี่คืออย่างที่ใช้ ซากพืช
ครับ
เศษพืชเนี่ยสัก3 กิโล
ครับ
แต่คราวนี้คงหมักมากกว่า3 กิโลมั้งฮะอันนั้นคืออัตราส่วนอ๋อ
ก็ผสมไปเรื่อยๆผสมอัตราส่วนผสมไปเรื่อยๆฮะ
นี่
อันนี้ฮะ
มะเขือเนี่ยฮะ
ครับมะเขือก็ได้ฮะ ถ้าเราเป็นลูกๆก็จะหมักนาน
ครับ
นะฮะหมักเป็นปีอย่างเงี้ยก็จะย่อยสลายไป
อืม ครับแต่อัตราส่วนก็คือว่า
เหมือนเดิม
ซากพืช3 กิโล
ครับ
น้ำตาล1 กิโล
ฮะน้ำ10 ลิตร
ต่อน้ำ10 ลิตร
ครับผม
แต่อัตราส่วนมากน้อยก็แล้วแต่
ครับ
แล้วมาหมัก
ผสม
เนี่ยเราต้องบุยในภาชนะที่ปิดหรือเปล่าครับ
ฮะต้องปิดให้มิดนะ
ทำไมฮะ
ฮะปิดให้มิดเพื่อไม่ให้มันระเหยไปส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บ จุลินทรีย์ให้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ ต้องอยู่ในอากาศที่ร่มเย็นนะฮะ
อ๋อต้องร่มเย็น
ร่มเย็นด้วย
ถึงว่ามีร่มเงา
ฮะมีร่มเงาด้วยฮะ
อืมครับ
ถ้าอากาศร้อนๆก็จุลินทรีย์จะตายหมด
เราใช้เวลาหมักนานไหมครับ
ก็ ถ้าสับละเอียดก็3 เดือนถ้าไม่ละเอียดก็เป็นปี
เป็นปีเพราะฉะนั้นควรจะสับละเอียดก่อนที่จะหมัก
ฮะปี ฮะถ้าหยาบๆนี้ก็ปี2 ปีใช้ได้ครับผม
ครับทีนี้เราจะดูยังไงฮะว่าหมักแล้วเนี่ยจะใช้ได้ครับ
พอหมักแล้วใช้ได้ไม่ได้เนี่ยเราจะดมกลิ่น
ดมกลิ่นหมึก
ดมกลิ่นแล้วก็น้ำจะใสขึ้นนะฮะแต่อันนี้น้ำยังขุ่นใช้ไม่ได้อันนี้
น้ำใส มี
น้ำจะใส
บ่อใสๆอยู่เหมือนกัน
ฮะมีฮะมีหลายบ่อ
อืม ครับ
หลายหา
นี่คือขั้นต้นของการทำปุ๋ยเป็นน้ำจุลินทรีย์
ฮะ ทำน้ำจุลินทรีย์ฮะ
ทีนี้ ปุ๋ยที่เฮียจะทำเนี่ยมันมีกี่แบบครับ
อ๋อมีปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยหมักชีวภาพ เรียกว่าปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักแห้งหมักแห้ง
ครับ ทำยังไงบ้างครับปุ๋ยน้ำเนี่ย
ทำปุ๋ยน้ำแล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์เนี้ย1 ลิตร
ครับ
ต่อน้ำเปล่า200 ลิตร
น้ำจุลินทรีย์1
น้ำเปล่า
ลิตร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า200 ลิตร
ครับผม
ครับ
ก็เอาไปผสมแล้วก็ไปราดตามโคนต้นพืชได้เลยนะต้นไม้ต้น
อ๋อ
พืชไร่ต่างๆนะฮะ
ครับใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
ทีนี้เฮียกุครับถ้าเกิดผมถามแทนใจท่านผู้ชม
ครับ
การทำปุ๋ยน้ำสูตรที่ใช้น้ำจุลินทรีย์ผสมด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปผสมกับสูตรสมุนไพรไล่แมลงเนี่ย
ครับ
ระหว่างวิธีการใช้การรดกับการพ่นเนี่ยอย่างไหนจะดีกว่ากันครับ
รดเนี่ยจะได้ส่วน รักษาภายในการพ่นเนี่ยจะได้ส่วนรักษาภายนอกมากกว่า
อืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรที่จะลดด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ควรจะพ่นด้วย
อืมครับครับผมเห็นบ่อตรงนู้นของเฮียเนี่ยมีประมาณ10บ่อ10 อ่างอย่างเงี้ยนะฮะเป็นน้ำจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ
เห็นเฮียบอกว่าใช้ได้อีกนานเลย
ฮะ ใช้ได้อีกนานเลยฮะ
อืม
คือลงทุนครั้งเดียวนี่โอ้โหใช้ได้เป็นปี
โอ้ครับ
นะ
เห็นเฮียบอกว่าในการที่จะสมมติว่าเป็นน้ำจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วเราใช้ไปหมดครึ่งหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะต่อเชื้อ ให้มีปริมาณ จุลินทรีย์เพิ่มขึ้นได้ด้วยทำยังไงฮะ
ครับอ๋อตรงนี้ง่ายมากฮะ
อืม
คือสามารถ เอาน้ำ10 ลิตรน้ำตาล1 โลเนี่ยผสมกันแล้วก็เติมจนเต็ม
น้ำ10 ลิตร
ฮะ
น้ำตาล1 กิโล
ครับ
ใส่เพิ่มลงไป
เพิ่มลงไปเพราะจุลินทรีย์เขามีอยู่แล้ว
อ๋อเป็นการเสริมจุลินทรีย์เข้าไปอีก
ครับ เสริมเข้าไปเลยฮะสมมุติเรามันพร่องไปสัก20 ลิตรเนี่ยเราก็ผสม20 ลิตรเติมไปแค่นี้
อืมครับ
ได้ไหม
แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เฮียใช้น้ำจุลินทรีย์ไปใช้กับปุ๋ยก็คือปุ๋ยหมักแห้ง
ปุ๋ยหมักแห้งฮะ
อันนี้ทำยากไหมครับ
ก็ไม่ยากฮะเขาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็เป็นแล้ว
อาทิตย์เศษก็ได้แล้ว
ครับได้แล้ว
ถ้างั้นผมรบกวนเฮียช่วยพาไป ดูการทำปุ๋ยหมักแห้งโดยใช้น้ำจุลินทรีย์หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ฮะได้พอเดี๋ยวต้องตักเอาไปด้วย
งั้น เดี๋ยวต้องตักไปด้วย
ใช่ใช่ฮะต้องตัก
ครับ โอ้โหเฮียกุพาผมเดินมาเนี่ย จะมาทำปุ๋ยหมักเนี่ยก็ต้องผ่านสมุนไพรก่อนเลยนะฮะเนี่ย
ครับ
แสดงว่าทั่วทุกแปลงของบ้านนี่สมุนไพรทั้งนั้นเลย
ครับผม
โอ้ เฮ้ยนี่คือกองปุ๋ยหมักหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ อันนี้จะมี
โอ้
มูลสัตว์นะ
นี่คือเรา มีมูลสัตว์
ฮะมีมูลสัตว์แล้วก็มีแกบดำแล้วก็มีขุยมะพร้าวฮะ
อ๋อครับ
เป็นส่วนผสมแล้วก็มีลำ
นี่คือเรา ครับนี่คือเราหมักขั้นต้นไว้แล้วส่วนหนึ่ง
ฮะ ฮะทีนี้เรา
นี่จะต้องผสม
ทีนี้จะมาผสม
อ๋อครับ
ด้วยผสมน้ำจุลินทรีย์ด้วย
อ๋อ
ฮะ
ขั้นแรกเราผสมเราต้องมีตัวอะไรมาเพิ่มเสริมประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักบ้างครับเนี่ย
ปัจจัยสำคัญก็มีมูลสัตว์
อ๋อมูลสัตว์
ฮะ
ฮะ
แล้วก็แกบดำขุยมะพร้าว
ครับ
แล้วก็ลำ
แกบดำขุยมะพร้าวลำ
ฮะมี4อย่าง
ทำไมต้องเสริมมูลสัตว์เข้าไปด้วยครับ
มูลสัตว์นี้ก็เป็นอาหารนะอาหารต้นพืช
อืม
ทีถ้าเราไม่หมักเนี่ยมันจะมีแก๊ส
ครับ
นะ
ครับ ไหนลองผสมดูเลยได้ไหมครับ
ได้ฮะอันนี้ผสมนี่ก็จะ
เอาผสมนี่ก่อนมูลสัตว์ก่อน
เอา มูลสัตว์
อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็น มูลสัตว์นะฮะ
ขี้วัว
ขี้ไก่ขี้เป็ด
หรือเป็นขี้ไก่ฮะ แกบดำนี้ต้องซื้อไหมครับ
แกบดำก็ซื้อฮะซื้อแล้วก็ลำใส่
ทำไมต้องเป็นรำ
ลำนี่จะทำให้เกิด ใยมันเดินได้ดีขึ้น
อืม
จุลินทรีย์เดินได้ดีขึ้น
ครับ สุดท้ายจะเป็นอะไรฮะ
ใส่ขุยมะพร้าว
อ๋อขุยมะพร้าวใส่ไปทำไมฮะขุยมะพร้าวมันก็โปร่ง
ก็เป็นเศษวัชพืชอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เก็บความชื้นได้ดี
อ่ะนี่เราเคล้ากันทั่วแล้วใช่ไหมครับเนี่ยหลังจากนั้นจะทำไงต่อครับ
ขาวทั่วแล้วก็ จะเอา น้ำใส่ฝักบัว อันนี้อัตราส่วนก็จะประมาณ1 ต่อ 200นะฮะ
1 ต่อ 200
ค่อยๆผสมฮะ1ส่วนต่อ200ส่วนนะฮะ
ครับ
โดยประมาณนะฮะ
โอ้ผสมนิดเดียว
นิดเดียวฮะแล้วก็เท ฮะ1 ลิตรต่อ200 ลิตรนะฮะน้ำที่ราดนี้
หมายความว่าน้ำที่เราลดกันในขณะนี้เนี่ย
ฮะ
มีน้ำจุลินทรีย์อยู่ด้วย
ครับ
มีจุลินทรีย์ลงไปทำงานเรียบร้อยแล้ว
ฮะมีจุลินทรีย์ลดให้ทั่ว
จุลินทรีย์ของเฮกุใช้ไปนิดเดียวแต่ใช้กองปุ๋ยได้ตั้งเยอะขนาดนี้
ฮะ แต่กองปุ๋ยใหญ่ฮะ
ที่เฮียใช้เนี่ย นอกจากปุ๋ยหมักแบบมีประสิทธิภาพที่มีจุลินทรีย์ไปช่วยทำงาน
ครับ
ระหว่างผัก กับ ไม้ผลเนี่ย ใช้ต่างหรือเหมือนกันไหมครับ
อย่างผักนี่เราอาจจะโรยไปตาม หลุมที่เราขุดเอาไว้เวลานั้นเราก็ใส่สัก1 กำมือ2 กำมือแล้วก็ไปเค้า
ครับ
ส่วนต้นไม้ผลนี่เราก็อาจจะขุดหลุมเสร็จแล้วเราก็วางเป็นชั้นๆกับวัชพืชซึ่งเศษหญ้าเศษ ฟางแห้งต่างๆแล้วก็เอาปุ๋ยเหล่านี้ไปหว่านเป็นชั้นๆแล้วก็กลบหลุมปลูกต้นไม้
อืม
มันก็จะสะสมปุ๋ยตรงนั้นเอาไว้
ครับ
ครับ
หมายความว่าเราบางทีเราอาจจะไม่ต้องใส่ทั้งหมดแต่ว่าใช้เศษพืชใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อให้เกิดการหมักต่อไป
ครับ เป็นตัวล่ออีกทีนึง ให้เกิดการย่อยสลาย
แสดงว่าเราลองก้นหลุมแล้วก็ใช้ฟางข้าวก็ใช้ได้
เอาฟางมา คลุมพอสมควร
คลุมไปเพื่ออะไรฮะ
เดี๋ยว คลุมเพื่อให้ ระบายอากาศ อันนี้เราจะให้ระบายอากาศเพราะถ้าความร้อนเกินไปเนี่ยจุลินทรีย์จะตายนะ
อืม
ฮะ